เลือกครีมทาผดผื่นให้กับลูกน้อย ต้องเลือกยังไง ปลอดภัยต่อลูก ลดผดผื่นได้จริง สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ ปัญหาผดผื่นลูกน้อยเกิดขึ้นได้บ่อย เป็นๆหายๆตลอดเวลาจำเป็นต้องใช้ครีมทาลดผดผื่นบ่อยมาก ก็เลยแอบกังวลค่ะ ว่าจะเป็นอันตรายต่อลูกน้อยหรือเปล่า พี่กัลเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่กังวล ในคลิปนี้พี่กัลก็เลยจะมาบอกถึงวิธีการเลือกครีมทาลดผดผื่นที่ปลอดภัยและลดผดผื่นได้จริงค่ะ ข้อแรกค่ะ เราต้องเลือกครีมที่สามารถแก้ปัญหาผดผื่นได้จริงอย่างผื่นแพ้ ผื่นน้ำลาย ผื่นผ้าอ้อม ปัญหาผิวสากแห้งคัน พี่กัลแนะนำให้คุณแม่เลือกใช้ครีมที่มีส่วนประกอบ หรือวัตถุดิบที่มีสารบำรุงผิว สร้างความชุ่มชื้นให้กับผิว ปกป้องผิวลูกให้แข็งแรง ลดอาการคัน ลดอาการอักเสบ ลดผดผื่น เช่น argan oil olive oil น้ำมันทานตะวัน และ avocado butter ค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ ใช้สารสกัดจากธรรมชาติ ปราศจากสารอันตรายต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหอม พาราเบน สเตียรอยด์ค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ ผ่านการทดสอบทางการแพทย์ ไม่ระคายเคือง หรือ Dermatologist Test ค่ะ คลิปนี้พี่กัลก็มีลิลิบูครีมตัวนี้เลยนะคะ ด้านหลังของพี่กัลค่ะ มาแนะนำค่ะ ครีมทาผิวสำหรับผิวแพ้ง่ายทำให้ผิวของลูกแข็งแรง ป้องกันและลดผดผื่นห่างไกลสเตียรอยด์เป็นผลิตภัณฑ์เกรดทางการแพทย์ ใช้สารสกัดจากธรรมชาติ 100% ปราศจากสารอันตรายต่างๆทำให้ไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าทาแล้วลูกเอามือเข้าปาก หรือว่าทาใกล้ปากลูกจะเป็นอันตรายไหม ผ่านการทดสอบทางการแพทย์ไม่ระคายเคือง ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นและปกป้องผิวจากความแห้ง เสริมสร้างชั้นผิวให้แข็งแรง ไม่บอบบางหรือแพ้ง่าย ช่วยผิวนุ่ม ชุ่มชื้น มีสุขภาพดีค่ะ ลดปัญหาผิวแห้ง สาก คัน ผดผื่น ผื่นผ้าอ้อม ผื่นน้ำลาย พี่กัลและน้องจินนาได้ลองให้แล้วค่ะลิลิบูครีมช่วยแก้ปัญหา ผิวแห้ง สาก ลดผื่นคัน และยังทำให้ผิวนุ่ม ชุ่มชื้น ดูสุขภาพดีค่ะ พี่กัลทาให้น้องจินนาบริเวณข้อพับเข่านะคะ ซึ่งเป็นบริเวณที่น้องจินนามักเกิดผื่นเป็นประจำค่ะ โดยเฉพาะเวลาที่เล่นมาแล้วมีเหงื่อออกมากๆ ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเกิดผื่นนะคะ แล้วก็ผิวตรงบริเวณข้อพับเข่าดูนุ่มชุ่มชื้นขึ้นค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ คุณแม่ก็ต้องหลีกเลี่ยงนะคะ การอาบน้ำอุ่นจัดให้กับลูก การขัดถูผิวอย่างแรงๆ และก็ต้องหลีกเลี่ยงนะคะ สิ่งที่ทำให้ลูกเกิดการแพ้ค่ะลิลิบูครีมทาหลังอาบน้ำเสร็จ ทาได้บ่อยตามต้องการ ใช้ได้ทั้งใบหน้าและลำตัว ใช้ได้ตั้งแต่เด็กแรกเกิดนะคะ ลองใช้กันดูนะคะ คลิปนี้พี่กัลไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ